หวังซื่อเจียพึ่งพิงผู้มีอิทธิพล บิดเบือนความจริง ดูหมิ่นพ่อแม่คนอื่น ดี คุณกล้าตีเขาเหรอ ฉัน หลินเวยเวย ขโมยความดีความชอบ ส่งเสริมในการทำชั่ว ไม่รู้จักอาย ตระกูลหลิน ดีมาก คุณกล้าตีฉันเหรอ ใกล้ตายยังพูดแข็งอยู่ คนมา ให้พวกเธอหายไปในทันที แม่ พวกคุณต้องการทำอะไร หลบไป กล้าด่าคุณหลินเหรอ ไปตายเดี๋ยวนี้ ทำตัวเหลวไหล เลขานุการท่านมาได้อย่างไร ประธาน ประธาน อะไร เลขานุการเรียกแม่บ้านคนนี้ว่าอะไร ประธาน นี่เป็นไปไม่ได้ เธอเป็นแค่แม่บ้าน จะเป็นไปได้อย่างไร ประธานของกลุ่มจิ้งไห่ของเรา เลขานุการฉิน ท่านอาจเข้าใจผิด เธอเป็นแม่ของแฟนฉัน เป็นแค่แม่บ้าน ฉันรู้จักเธอดี ไม่มีทางเป็นไปได้ ของประธาน คุณ นี่คือการสงสัยในตัวฉันเหรอ เลขานุการซุน นี่ ฉันก็แค่ แทนที่ซ่งวิสี ควบคุม กลุ่มจิ้งไห่ กลุ่มจิ้งไห่ ตั้งแต่ต้นจนจบ ตลอด ทั้งหมดเป็นของซ่งวิสี หวังซื่อเจีย ไม่เคารพประธาน ขับไล่ออก กลุ่มจิ้งไห่ เดี๋ยวก่อน คุณหลิน คุณมีข้อเสนอแนะอะไร เลขานุการซุน ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ คุณทำไม คอยช่วยคนทำความสะอาดคนนี้ แต่ฉันรู้เรื่องหนึ่ง คนทำความสะอาดคนนี้ เธอไม่มีทางเป็น ประธานกลุ่มจิ้งไห่ คุณก็สงสัยในตัวฉันด้วย 5. คนทำความสะอาดคนนี้ เมื่อกี้หยิบออกมาแบบไม่คิด สัญญาเล่มหนึ่ง แล้วบอกว่าสัญญานั้น เป็นของกลุ่มหลิน สัญญา100 ล้าน ถ้ากลุ่มหลินของเรา มีสัญญา100 ล้าน ฉันจะไม่รู้ได้ยังไง ฉันสั่งหลินเทียนวาให้ทำอะไร คุณยังไม่คู่ควรที่จะรู้ 5. คุณนี่
保洁，
คุณกล้าพูดชื่อพ่อฉันตรงๆ คุณช่างหาความตายจริงๆ คุณห้ามตีแม่ฉัน กล้าทำเกินไปแล้ว
天了！
ยังกล้าขวางฉันอีก ฉัน หยุดเถอะ พ่อ คุณมาถูกเวลา คนทำความสะอาดคนนี้ เธอไม่เพียงแต่ปลอมแปลง สัญญาของตระกูลหลิน ยังปลอมแปลงตราประทับของคุณอยู่ พูดไร้สาระ สัญญานั้น เป็นฉันที่ไป ลงนามกับประธานซ่ง ประธานซ่ง คุณรู้ไหมว่าเธอคือใคร เธอคือโอ้ ประธานซ่ง เมื่อกี้ ลูกสาวคนเล็กไม่มีตาเห็น ขอโทษที่ทำให้ไม่พอใจ ขอให้คุณให้อภัยด้วย ไม่เป็นไร ฉันยังต้องขอบคุณคุณที่ เป็นลูกสาวที่ดีนะ ให้ลูกสาวของฉัน เห็นตัวตนที่แท้จริงของคนนี้ ประธานซ่ง สัญญา100 ล้านนั้น ฉันจะไปพิมพ์สำเนาเดี๋ยวนี้ จะนำมาให้คุณ ไม่ต้องแล้ว สัญญานั้นสำหรับฉันมันไม่สำคัญอีกต่อไป พ่อ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เธอเป็นแค่คนทำความสะอาด เธอจะเป็นประธานได้ยังไง หุบปาก คุณมีสิทธิ์พูดอะไร กลับบ้านไปซะ ห้ามออกจากบ้านใน3 เดือนนี้ หลบไป ประธานซ่ง ฉันจะไม่รบกวนแล้ว เพื่อไม่ให้รบกวนคุณ ลุงหลิน คุณไม่สามารถไปได้ สัญญา100 ล้านนั้น สามารถทำให้ฉันเป็นประธานกลุ่มจิ้งไห่ได้ รบกวนหน่อยนะ ช่วยพิมพ์อีกสักฉบับได้ไหม หวังซื่อเจีย คุณสมองไม่ทำงานเหรอ ประธานซ่งเพิ่งพูดจบ สัญญา100 ล้านนั้นไม่มีประโยชน์แล้ว ต้องการสัญญาอะไร ไปให้พ้น คุณป้า ช่วยให้อภัยฉันเถอะ ฉันแค่ทำผิดในช่วงเวลาหนึ่ง ทำผิดพลาด ช่วยปล่อยฉันเถอะ ฉันทำไม่ได้จริงๆ ไม่มีสัญญานี้นะ คุณไม่ควรขอให้ฉัน คุณควรขอ ลูกสาวของฉัน ซูเล่ย ช่วยให้คุณป้าปล่อยฉันเถอะ ฉันเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ฉันเกือบจะได้ สัญญา100 ล้าน ถ้าฉันเป็นประธาน ความฝันที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ ก็สามารถเป็นจริงได้ ซูเล่ย คุณลองคิดถึงอดีตของเรา เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่มหาวิทยาลัย ฉันดีต่อคุณแค่ไหน คุณไม่รู้สึกเหรอ ฉันรู้ คุณเคยดีต่อฉันมาก ซูเล่ย ฉันรู้ว่าฉันทำผิดในวันนี้ ฉันไปพยายามเข้าหาหลินเวยเวยเพื่อหวังพึ่งพิงฐานะของเธอ แต่คนที่ฉันรักจริงๆคือคุณนะ ถ้าฉันรู้ว่าคุณแม่ของคุณคือ ถ้าคุณแม่ของฉันไม่ใช่ ประธานกลุ่มจิ้งไห่ คุณยังจะรักฉันอยู่ไหม ฉันรักคุณแน่นอน ฉันแค่ต้องการให้คุณ ชีวิตที่ดีกว่า ฉันต้องการประสบความสำเร็จ ฉันต้องการหาเงิน ฉันผิดอะไร แต่ ซูเล่ย คุณเชื่อใจฉันอีกครั้งได้ไหม ฉันสัญญา ฉันในอนาคตจะรักคุณอย่างจริงใจ จะไม่ทรยศคุณแน่นอน ซูเล่ย ป้าท่านไม่เชื่อฉัน คุณต้องพูดกับป้าท่าน ให้ท่านให้อภัยฉันได้ไหม แม่ ซูเล่ย คุณจะต้องเสียใจแน่นอน แม่ ฉันรู้ว่าเขาผิด แต่ฉันไม่สามารถปล่อยเขาไปได้ ความสัมพันธ์ที่มีมาหลายปี ซูเล่ย ฉันเลี้ยงคุณมา13 ปี ฉันรู้ คุณจะใจอ่อน หวังซื่อเจี๋ยแม้ว่าเขาจะมีความทะเยอทะยานมาก ไม่เลือกวิธีการ แต่เขาอยู่กับฉันมาหลายปี เขาเคยดีต่อฉันมาก ไม่สามารถเพราะเขาผิดในตอนนี้ แล้วไม่ให้โอกาสเขาแก้ไขได้ แม่ ฉันจริงๆไม่อยากจากไป ความสัมพันธ์ที่มีมาหลายปี อ่ะ ป้า ขอให้คุณให้โอกาสฉันอีกครั้ง โอกาสเถอะนะ ฉันแค่หลงผิดจริงๆ ทำผิดไป ขอให้คุณเชื่อใจฉันอีกครั้ง ได้ไหม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะดูแลคุณ เหมือนกับดูแลแม่ของตัวเอง คุณไม่มีลูกชาย ต่อไปนี้ฉันจะเป็นลูกชายของคุณ ตลอดชีวิต ดูแลคุณและซูเล่ให้ดี ใช่ค่ะแม่ เขาตระหนักได้จริงๆ ว่าตนเองทำผิด ซูเล่แม่ไม่อยากให้คุณเสียใจ แม่อยากเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ แต่เรื่องอะไร
什么事？
ลุงซุน เคลียร์พื้นที่ ใช่ เขาไม่สามารถไปได้ แม่ คุณจะทำอะไร หัวหน้า แฟนของฉัน เมาเกินไปแล้ว คนหนุ่มสาว มีอนาคตนะ หัวหน้า เรื่องที่ฉันจะเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ สบายใจเถอะ คนหนุ่มสาวต้องการพัฒนา ฉันจะไม่สนับสนุนได้อย่างไร ฉันเห็นว่าตำแหน่งของคุณ ถึงเวลาที่จะเลื่อนตำแหน่งแล้ว ขอบคุณหัวหน้า คุณเล่นให้ช้าๆ ฉันจะไม่รบกวนแล้ว คุณมีวิดีโอนี้ได้อย่างไร คุณลืมไปแล้วเหรอ
难道你忘了我就是那家酒店的保洁？
ฉันคือคนทำความสะอาดที่โรงแรมแห่งนั้น สูเลย ฉันจะอธิบายให้คุณฟัง อธิบายเรื่องอะไร ฉัน อธิบาย คุณทำอย่างไรเพื่อเลื่อนตำแหน่ง จงใจทำให้ฉันเมา ส่งฉันไปที่เตียงของคนอื่นเหรอ ฉันทำเพื่อหวังซื่อเจีย ตอนนี้ฉันในสายตาคุณ เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการเลื่อนตำแหน่งและเพิ่มเงินเดือนของคุณ ชิป ซูเลย คุณให้เวลาฉัน ฉันจะให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลกับคุณ ฉันไม่อยากฟัง คุณไปให้พ้น แม่ ฉันไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว ชูหวน ประธาน ขับไล่จางหยางและหวังซื่อเจีย
张扬和王世杰赶出进客集团，
ออกจากกลุ่มจิ้งไห่ ข้างในนี้
这个里面
คือหลักฐานการก่ออาชญากรรมของพวกเขาทั้งสอง
犯罪证据，
ให้ฉันตรวจสอบความรับผิดชอบทางอาญาของพวกเขา
给我追究他们的刑事责任。
ฉันไม่ต้องการ โทษจำคุกของพวกเขา
希望他们的刑期
ต่ำกว่า 10 ปี
于10年。
คือ โอเค ทุกอย่างผ่านไปแล้ว ซูเลย คุณรู้ไหม แม่ทำไมถึงซ่อนตัวตลอดหลายปีที่ผ่านมา
什么这么多年
ซ่อนตัวตนอยู่เหรอ
藏身份吗？
ก็เพราะว่าแม่ตอนยังสาว
因为妈年轻的时候
แสดงความร่ำรวย ได้รับความเสียหาย มองไม่เห็นความจริงของคนรอบข้าง
看不清生命的真面目，
ดังนั้น
所以
คุณจึงต้องแสดงเป็นแม่บ้านอยู่เสมอ
你才一直扮演保洁。
ใช่
是。
แม่
那
ตอนที่คุณยังสาว
你年轻时候
เคยโดนใครเอาเปรียบไหม
吃过谁的亏啊？
สามีเก่าของฉัน
我前夫，
พ่อแท้ๆของคุณ
亲生父亲
ฉินจื้อเฉิง
秦志成。
สวัสดี
喂，
คุณซ่ง คุณฉินจื้อเฉิงโทรมา เขาบอกว่าอยากพบคุณ ฉินจื้อเฉิง เขามาหาฉันทำไม
秦志成，他找我干什么？
ไม่รู้สิ คือเขาอยากพบคุณ และอยากพบลูกสาวด้วย เขาหายไปหลายปี
他这么多年躲在国外，
หลบอยู่ต่างประเทศ ไม่เคยกลับประเทศ
从不回国，
กลับประเทศอย่างกระทันหัน
这突然回国，
คนที่มานี่ไม่ใช่คนดีนะ
不上。妈，
แล้วคุณจะไปพบเขาไหม
那你要去见见他吗？
ฉันยังไม่เคยพบเขาเลย
我还从来没见过他。
พบ
见？
จะไม่พบได้ยังไง
凭什么不见？
ฉันอยากดู
我倒要看看他葫芦里卖什么药。
ในหัวของเขา ขายอะไรอยู่ ขับรถ
开车。
คุณครับเชิญใช้เวลาช้าๆ จิงอี้
静怡，
คุณมาแล้ว
你来了。
มีอะไรให้ฉันช่วย
找我有什么事儿
พูดมาเถอะ
说吧。
โอ้ ต้องมีเรื่องสำคัญถึงจะพบกันได้
不见，
ฉันรู้
知道
ปีเหล่านี้ไม่เคยพบกัน
这些年一直没见，
คุณมีความไม่พอใจต่อฉัน
对我有怨气。
ฉินจื้อเฉิง
秦志成，你想多了。
คุณคิดมากไป ฉันมีความไม่พอใจต่อคุณ
我对你有怨气，
ฉันจะมี
我对你能有什么怨气？
ความไม่พอใจอะไร ฉันรู้
知道，
เมื่อปีนั้น
当年
ฉันเดินคนเดียว
一个人走，丢下你自己，
ทิ้งตัวเองไปเถอะ ฉันมีหนี้บุญคุณแต่
亏欠。不过
ฉันจะชดเชยให้คุณ
我会补偿你。
ไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนี้
没有这个必要，
ถ้ามีอะไรให้พูดตรงๆเลย
有什么事儿直接说吧，
ไม่ต้องมาทำเป็นอ้อมค้อมที่นี่
不用在这兜兜圈子。
อย่ามาอ้อมค้อมกับฉัน นี่ อ่ะ ลูกสาว
女儿，
ไม่ได้เจอกันมาหลายปี
多年没见，
พ่อจริงๆ
爸爸实在不知道有你的存在。要知道我早就来见。
ไม่รู้ว่ามีคุณอยู่ ต้องรู้ว่า ฉันมาหาคุณตั้งนานแล้ว คุณไปหาคุณแม่ฉัน
你找我妈到底有什么事儿？
มีอะไรจริง ๆ หรือ
什么事儿？
ฉันแค่อยากหาคุณทั้งสอง
早找你们叙个旧。
เล่าเรื่องเก่าๆ ฉันกับคุณ
我跟你有什么旧可叙？出来。
จะมีเรื่องเก่าอะไรให้เล่า สู่เลย เราไปกันเถอะ เฮ้ จิงอี้ ผ่านมาหลายปีแล้ว
这么多年你的脾气怎么一点没改，
อารมณ์ของคุณนี่ ทำไมถึงไม่เปลี่ยนเลย ยังคงรุนแรงแบบนี้
还是这么暴？
ฉันมาครั้งนี้
这次来
คือจะพาซูเล่ไป
是
พาไปต่างประเทศ
带到国外去。
ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม คุณจะพาซูเล่ไป
你要把舒磊带走？
ใช่แล้ว อย่าหวังลมๆแล้งๆเลย
你别痴心妄想了，女儿是我一手带大的，你一天都没有照顾过她，她凭什么跟你走？
ลูกสาวฉันเลี้ยงดูมาเอง คุณไม่เคย ดูแลเธอเลย เธอมีเหตุผลอะไรที่จะไปกับคุณ จิงอี้ ถ้าคุณจริงใจกับซูเลย
你要是真心对舒磊，
คุณก็ควรให้เธอไปกับฉัน
我走。
ทำไม นี่ยังไม่ชัดเจนเหรอ
这还不明显吗？
จิงอี้เธออย่าทำเป็นเก่งเลย
静怡啊，别吵，
เธอเป็นแค่คนทำความสะอาดเธอสามารถให้กับลูกสาว
你就是一个保洁，你能给女儿什么吗？
ชีวิตที่ดีกว่านี้อะไร นั่น
那个，我插一句嘴，
จริงๆแล้วแม่ของฉันคือ
其实我妈是……
อะไรก็ไม่สำคัญ
重要，
เธอต้องรู้
知道，
พ่อเป็นผู้รับผิดชอบของฟงฮั่วแคปิตอล
是东资本的负责人，在整个西方
ในตะวันตกทั้งหมด พ่อมีอิทธิพลมากแต่
特别势力大。
可是静海集团在大夏也是最强的金融公司。
กลุ่มจิงไห่ ในต้าซี่ยังเป็น บริษัทการเงินที่แข็งแกร่งที่สุด กลุ่มจิงไห่
静海集团
ไม่ใช่ที่ทำงานของเธอเหรอกลุ่มจิงไห่เก่งมาก
是你工作的地方吗？静海集团是厉害，
นั่นไม่ใช่ของพวกเธอ
毕竟不是你们自己的产业，
อุตสาหกรรมของตัวเอง แต่ฟงฮั่วแคปิตอล
公有
พ่อมี
爸爸可是有15%的股份，那
หุ้น 15% นั่นคือของพ่อ
爸爸
อุตสาหกรรมของตัวเอง แค่ 15%
区区15%，
ทำไมถึงกลายเป็น
怎么就成了你的产业了？
อุตสาหกรรมของเธอแล้ว จิงอี้ เธออย่าดื้อดึงเลย
你硬
แม้ว่า
即使
ฉันแค่ได้
拿了
ฟงฮั่วแคปิตอล
资本15%的股份，
หุ้น 15% นั่นก็อย่างน้อย
至少
มีมูลค่าหลายสิบล้าน
几十个亿，
เธอรู้ไหม
知道几十个亿是什么概念吗？
หลายสิบล้านคือแนวคิดอะไร สูเลย
对呀，
ปีเหล่านี้เธอตามแม่มา
这些年你跟你妈恐怕从来没见过这种奢侈。
คงไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ของหรูหราแบบนี้ใช่ไหม ฉันไม่เคยเห็น
我是没见过，
แต่
可是
ไม่ต้องมีแต่แล้ว
我知道，
จิงอี้ เธอให้ลูกสาวไม่ได้
你呀，你给不了女儿更好的生活条件，
สภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ลูกสาวก็ไปกับฉันเถอะ
我走吧。
ใครบอกว่าฉันให้ไม่ได้
谁说我给不了？
ให้ได้
等等，
เธอจะให้ด้วยอะไร เธอคนเดียว จะให้เธอด้วยอะไร
拿什么给他更好的生活条件？
สภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ซูเลย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของพ่อที่เตรียมไว้ให้เธอ เธอลองดูสิ เธอชอบหรือไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบล่ะ พ่อจะเปลี่ยนให้เธออีก ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
不用了，不用了，我平时不喜欢这些珠宝配饰什么的。
ฉันปกติ ไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ เครื่องประดับต่างๆ จะมีเด็กผู้หญิงคนไหน ไม่ชอบกระเป๋าเหล่านี้ และเครื่องประดับล่ะ ตอนเด็กๆของฉัน
我小时候一直努力学习，
ตั้งใจเรียนตลอด หลังจากทำงาน
工作了之后要照顾妈妈，就没有时间念。
ต้องดูแลแม่ ก็ไม่มีเวลา ศึกษาสิ่งเหล่านี้ เธอลองฟังดู ลูกสาวตามเธอมาหลายปี ใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง ถ้าเธอรักเธอจริง ก็ให้เธอไปกับฉันเถอะ ฉันไม่เคยเห็น
我是没有见过这些东西，
สิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าคุณแม่ของฉัน
可是如果我妈是想买这些，随时
อยากจะซื้อสิ่งเหล่านี้ ก็สามารถซื้อได้ทุกเมื่อ ไม่ต้องคิดถึงเงินเลย
根本就不用考虑钱。
ซูเลย คุณก็อย่าพูดแทนเธอเลย เธอเป็นแค่แม่บ้านที่น่าสมเพชจะมีเงินได้อย่างไร ซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ล่ะ ของเล่นเก่าๆเหล่านี้ ฉันเบื่อมันไปตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เบื่อแล้ว ทำให้ฉันขำจนตาย คุณรู้ไหม ที่ฉันให้ซูเลย สิ่งเหล่านี้ รวมกันแล้วราคาเท่าไหร่ บอกออกมาเถอะ ทำให้คุณตกใจ ของที่ผลิตขึ้นมา เป็นภาษีความฉลาดที่ผลิตขึ้น แล้วยังทำให้คุณภูมิใจอีก เฮ้ เอาของที่ฉันเพิ่งซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้อยคอเพชรสีน้ำเงิน เอามาให้ฉันหน่อย เพชรสีน้ำเงิน คุณรู้ไหมว่าเพชรสีน้ำเงินธรรมชาตินั้น ราคาเท่าไหร่ ยังมีเพชรสีน้ำเงินอีก อย่าให้มันน้อยลง แม่ คุณไม่รู้สึกมีเหตุผลแล้วหรือ
是不是也不知道，现在静海集团正在风口浪尖上，
ตอนนี้กลุ่มจิ้งไห่ กำลังอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงสูง คุณไม่ต้องไปซื้อเพชรหรือเครื่องประดับเพื่อจะได้ไม่ต้องโกรธเขา
不用为了跟他置气
ไปซื้อเพชรหรือเครื่องประดับอะไร
去买什么钻石珠宝。
เด็กโง่
傻孩子，妈要是没这点把握，不可能说这种话。
แม่ถ้าไม่มีความมั่นใจในเรื่องนี้ ไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ เพชรสีน้ำเงินนี้แม่ซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
这蓝钻是妈上周刚在拍卖会上挑起来的，就几百万，
เพิ่งประมูลได้ที่งานประมูล ที่ประมูลได้ ก็แค่ไม่กี่ล้าน ไม่สำคัญ
重要。
ไม่กี่ล้าน ยังไม่สำคัญ คุณนี่พูดเก่งจริงๆ ถ้าคุณวันนี้สามารถนำเพชรสีน้ำเงินมาได้จริงๆ วันนี้ฉันจะกินมันสดๆ คุณส่งของขวัญที่ท่านต้องการมาแล้ว นี่คือ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่เพิ่งประมูลได้ในราคาสูง เพชรสีน้ำเงินธรรมชาติที่เพิ่งประมูลได้